สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกๆคนนะคะ
ใช่
วันนี้นะคะคาร่ามาเล่นรถนะคะ คาร่าได้รับของขวัญวันเด็กนะคะ เป็นรถเก็บขยะนะคะป๊าป๊าโทมัสมอบรถเก็บขยะให้คาร่าเป็นของขวัญวันเด็กนะคะ คาร่าก็จะมาเล่นนะคะ ใช่ป่ะคะลูก
ใช่
ทีนี้มาดูกันว่าคาร่าจะทำอะไร คาร่าจะทำกับข้าวบนรถของขวัญวันเด็กนะคะ
ใช่
โอเคค่ะ มาดูกันเลยแท้ๆคาร่าไม่ได้เอามาเก็บขยะค่ะ
คิดถึง
คาร่ามาทำ cooking ทำกับข้าว คาร่าทำสลัดหรือว่าทำอะไรคะลูก
เอ็มค่ะฉันปีปีไปเล่นปูปีปีรับ
อ๋อทำ baby love เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เลิกเรียนแล้ว ไม่ไปไหนค่ะ
ฮะปีปี
จะมาทำกับข้าวให้Baby Love กินใช่ป่ะลูก แล้ว Baby Love มันกินไหมล่ะ
ฉัน
Baby Love มันเป็นอะไรแมวเหรอ
ชอบแมว
หรือปิกาจู
เอ็มปิกาจู
เลิก
ใช่
คาร่าชอบรถเก็บขยะไหม ชอบไหมเนี่ย
โอเคกับตรงนี้โมไอมาอยู่ตรงนี้
อันที่ใส่ขยะนะลูก
ตรงนี้ แล้วก็เล่นรูมูไอมา มูไอมา อยู่ ห้าตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้มูไอมา
ไอ้มา ไอ้มาแปลว่าอะไร
มูนี่ ตรงนี้มูไอมาอยู่แอน มันมูไอมาอยู่โปกานัน อยู่เอ็ม อยู่นี่
ไอ้มาก็คือถังหรือกล่องนี่แหละ คาร่ากว้างไปเรื่อยลูก เดี๋ยวกว้างเสร็จก็ต้องเก็บนะ
ตอบมูไอมารับ
ไอ้มา love อะไร ไอ้มาสีเหลืองกับไอ้มาสีเขียวนะ ไอ้มาก็เหมือนกับคำว่าถังหรืออะไรนี่แหละ ใช่ป่ะลูก
ฮ่าปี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 นอนอยู่ ซอปีปีกินนอนจ้า
คาร่าเป็น baby ไหม
คานาไม่ปีปี
แล้วคาร่าเป็นอะไร Schüler
เอ็มไมคานาไม่ชูเลย
Kinder คาร่า Kinder
วี วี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 
อันนี้มันคือรถถังขยะนะ รถเก็บขยะนะ
กับอันนี้ปีปี
ของขวัญชิ้นใหญ่เลยนะ คาร่าในของเล่นเยอะแยะ เล่นสักแบบอาทิตย์นึงก็เบื่อละ ก็จะไม่เล่น แต่ทำกับข้าวนี่ทำทุกวันนะ วาดรูปนี่วาดทุกวันนะ วาดรูประบายสีมันก็ทำทุกวัน แต่ของเล่นอย่างอื่นเนี่ยแบบ เล่นสักพักนึงก็จะเบื่อ ถ้าได้ชิ้นไหนมาใหม่ก็จะเล่นทุกวันอะ
วีวี
สักอาทิตย์นึงก็ไม่เอาละ คาร่ามันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะนะลูก
อือฮึอือฮึอือฮึ
นั่น
วีวี
มันอ่านว่าอะไร ลอตโทสเหรอ โลโทสหรือว่าอะไรรถเก็บขยะนี่อ่านว่าอะไรเนี่ย มาตกภาษาอังกฤษอีก โลโทสเหรอ
วี วีวี
มันสีอะไรลูกรถเก็บขยะสีอะไรคะ
เอ็ม orange.
รถเก็บขยะสีส้ม orange นะคะ orange ภาษาอังกฤษคือ orange นะโอ้โหคาร่าเอาตุ๊กตาเขาใส่ในรถเต็มหมดเลย ฮะมีอะไรมั่งนั่นเก็บใส่เต็มหมดเลยนั่น ด้านหลังสีฟ้าๆก็เป็น บ้านของคาร่านะคะคาร่าเวลาแบบอยากอยู่คนเดียวอยากฟังเพลงคนเดียวคาร่าจะไปมุดอยู่ในบ้าน บ้านที่เป็นรูปอะไรยานอวกาศเนาะ Rakete Rakete แปลว่า Rakete ไม่แน่ใจแปลว่า ดาวเทียมยานอวกาศคาร่านี่บ้านคาร่าเรียกว่าอะไรลูก หันไปดูดิคาร่าเฮ้าคาร่าเนี่ยเฮ้าอะไร
ไม่
Rakete เหรอ มาม่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่อว่าอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวมาต้องดูในอันนี้ก่อน ว่าบ้านที่เป็นยานอวกาศชื่อว่าอะไร วันนี้ไม่ออกไปไหนใช่ไหมลูก แต่พรุ่งนี้เราไปเดอะบีชกันนะ
Sorry. Sorry.
พรุ่งนี้พาไปเดอะบีชอีกละ ช่วงนี้อากาศดีต้องรีบๆไปลูกเดี๋ยวอาทิตย์หน้าฝนตก ใช่เปล่าคะลูก
Sorry.
เพลินๆไปเนาะ กับข้าวจะอร่อยไหมเนาะทำกับข้าวบนรถขยะเนี่ย ข้างในมีขยะไหมคะลูก ทำอะไรอยู่นะ ทำอะไรอยู่ นี่มันเป็นเพื่อนกันหรือไง
กับอันนี้ปีปี
แล้วมันเป็น baby แล้วคาร่าไม่ใช่ baby เหรอ
ใช่คารามาปีปี
คาร่าเป็น Kinder Kinder แปลว่าเด็กนะคะ Baby เนี่ยแปลว่าทารก Kinder แปลว่าเด็ก Kindergarten แปลว่าโรงเรียนอนุบาล Schule แปลว่านักเรียนนะคะ คาร่าเป็น Mädchen Mädchen แปลว่าเด็กน้อยสาวน้อยค่ะ Mädchen Junge แปลว่าเด็กชาย
กับ มันอาลงไม่มีสิ
คาร่าจะเป็นผู้ชายได้ไงคาร่าเป็น Mädchen คาร่าเป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงก็คือ Mädchen คาร่า Mädchen ไทยในเยอรมันก็คือคาร่าเป็นสาวไทยสาวน้อยนะคะเป็นสาวน้อย ในเยอรมันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย ได้
คาร่าบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายและทูตด้วย หันมาก่อนลูก
Tschüss.
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทูตจุ๊บด้วย
Tschüss.